ครับ ครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับจะพามา ชมสวนคุณพัฒนะครับ สวนคุณพัฒเนี่ย มาเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับสี่คูณสี่เมตรคูณสี่เมตร สิบหก ตารางเมตรนะครับ ตรงที่ ท่านใดที่แบบมีปัญหาพวก ไม่มีที่ที่จะปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยมา ดูสวนของคุณพัฒเนี่ยครับเขาทำได้ดีเลยนะครับลองดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนในแปลงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นหน้าห้องนอนเลยนะครับ หน้าห้องนอนก็จะเป็นใส่พวกกะเพราโหระพานะครับ อยู่ในนี้นะครับพวกกะเพราโหระพา มีพริกนะครับ ส่วนตรงที่ไม้เลื้อยเนี่ยก็จะเป็นพวกมีถั่วฝักยาว มีแตงกวานะครับ ส่วนคะน้ากวางตุ้งก็มีนะครับ โดยวิธีการเนี่ยพัดนะครับ ก็จะเนี่ยทำต้นอ่อนไว้อย่างนี้ ต้นอ่อนเป็นพวกกวางตุ้งคะน้านะครับ มีหลากหลายเลยตุ้งคะน้านะครับ แล้วก็มีเป็น เป็นพวก ผักกาดขาวนะครับ ต้นกาดขาว ก็นั่นไว้ก็ได้กินไปแล้วนะครับ ได้กินไปได้กินไปหลายหลายหลายครั้งละนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะเห็นไหมครับ แตงกวาลูกเบ้อเลยนะครับ คุณพัดเขาก็ทำไว้นะครับ แตงกวาลูกใหญ่อวบอ้วนเลยนะครับ ก็กินไปได้หลายครั้งแล้วนะครับ มาขยับมาดู ขยับมาดู ขยับมาดูเป็นถั่วฝักยาวก็ออกผลผลิตได้ดีนะครับ มันผมจะไม่ใช้เป็นสารเคมีเลยนะครับ จะเป็นพวกเป็นน้ำจุลินทรีย์นะครับ น้ำจุลินทรีย์ที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ถั่วฝักยาวก็จะได้ผลผลิตที่ดี บางครั้งก็มีแมลงบ้างนะครับ แล้วก็ แมลงก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้เรามาดูอันนี้เพิ่งขึ้นมาเมื่อวานเลยนะครับ เป็นมะเขือยาวนะครับ เป็นมะเขือยาว มะเขือยาวนี่ก็ เราปลูกลงแปลงเล็กๆอย่างนี้นะครับ บางอันใส่ถุง ใส่ถุงไว้แต่ก็ขึ้นมาได้ผลผลิตที่ดีเลยนะครับ เป็นมะเขือยาว นะครับ ส่วนมาดูตรงนี้จะเป็นพวกฟักทองนะครับ มีฟักทองนะครับ มี ผักที่หลากหลายนะครับ เราใช้อะไรก็คืออ่างที่มันแตกนะครับ อ่างที่มันแตกแล้วก็มาใส่ดิน แล้วปรุงดินปรุงดินลงไปแล้วก็ เราก็ปลูกพวกกวางตุ้งพวกคะน้าก็ได้ผลผลิตได้ทานรับประทานแล้วนะครับ เก็บไปได้ก็เป็น แบบเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยนะครับ อ่าแล้วที่ต้นกล้าเราก็ทำไว้ทำไว้เพื่อเปลี่ยนแล้วก็หากระถางมาแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับอ่า ลักษณะก็คือว่าในด้านนี้สี่เมตรนะครับ ด้านนี้สี่เมตร นะครับก็เป็นสิบหกตารางเมตรที่ลักษณะสิบหกตารางเมตรแค่นั้น เราก็ได้กินได้ได้กินของทุกหลากหลายนะครับเป็นผักหลากหลายไม่ต้องไปไม่ต้องไปซื้อได้เลยนะครับอันนี้ไม้เลื้อยเราก็น้ำอัญชันที่เราทำแล้วก็เอาเด็ดดอกอัญชันนี้ไปทำนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นพวกมะนาวมะนาวก็เริ่มมีผลผลิตนะครับเริ่มมีลูกต้นนิดเดียวก็เริ่มมีลูกแล้ว นะครับ นี่นะครับ นี่ผักนี่ใบนี่เป็น ดอกนี่เป็นชวนชมนะครับนี่คือต้นที่ผมบอกครับเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ครับที่ทำเองนะครับ ดูนะครับ ก็นี่เป็นต้นกล้าเล็กๆเพิ่งขึ้น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นเนื้อที่เพิ่มมานิดหน่อยก็เป็นสองเมตรคูณสักสี่เมตรก็แปด แปดบวก เมื่อกี้สิบหกก็ทั้งหมดรวมแล้วก็ยี่สิบสี่ตารางเมตร นะครับยี่สิบสี่ตารางเมตรก็ปลูกได้เยอะเลยนะครับ มาดูครับนี่คือต้นมะนาว ต้นมะนาวซึ่ง ก็เริ่มออกลูกละ นะครับ โดยเราใช้เราใช้วิธีดินเนี่ยเราก็ใช้วิธีปรุงดินเองนะครับปรุงเองโดยใช้หลากหลายเลยหลายอย่างนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาบอกอีกทีว่าใช้อะไรบ้างครับ วันนี้นะครับก็ เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า มีอะไรผลผลิตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับใน ใน YouTube อันนี้นะครับสวนคุณพัฒน์ครับขอบคุณครับ